สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
2 ภายหลังจากที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ และสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศการละเมิดอย่างต่อเนื่องกองทัพบกจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมและจำเป็นอย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกันเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้อง
กองทัพบกได้ออกแถลงการณ์เรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยกองทัพกัมพูชา ตามที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้ตกลงร่วมกัน ในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการปะทะทางทหารบริเวณแนวชายแดน โดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 24 นาฬิกาของวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นั้น กองทัพบกยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดโดยระงับการใช้กำลังทุกรูปแบบและลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่เปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพความไว้เนื้อเชื่อใจ และความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตามกองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่ว่าเมื่อวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 กองทัพกัมพูชาได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ พื้นที่ช่องคานม้าจังหวัดศรีสะเกษ 29 กรกฎาคม 68 21:30 น.กองทัพกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กยาวยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทยเป็นเหตุให้เกิดการปะทะ จนถึงเวลา 22 นาฬิกาจึงยุติ พื้นที่เขาพระวิหารบริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษ 29 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกากองทัพกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กยิงอย่างต่อเนื่องพร้อมใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิดฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิตามหลักสากลในการตอบโต้เพื่อป้องกันประเทศการยิงจากฝ่ายกัมพูชายังคงเกิดขึ้นเป็นระยะจนถึงช่วงเช้าวันที่ 30 กรกฎาคม 68 ผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลา 5:17 น.ตรวจพบการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การกระทำของกองทัพกัมพูชาในครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงนับเป็นครั้งที่ 2 ภายหลังจากข้อตกลงมีผลบังคับใช้และสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศตลอดจนเป็นการบ่อนทำลายความพยายามในการคลี่คลายสถานการณ์ด้วยสันติวิธี อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความไว้วางใจที่ควรมีระหว่างสองประเทศ กองทัพบกขอประณามการกระทำอันไม่รับผิดชอบของกองทัพกัมพูชาอย่างถึงที่สุดและขอแจ้งให้ทราบว่าฝ่ายไทยจะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดกลั้นสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุดอย่างไรก็ดีหากมีการละเมิดต่อเนื่องกองทัพบกจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสม และจำเป็นอย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทยโดยไม่ละเว้นจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
14 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นั้น กองทัพบกขอยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด โดยได้ระงับการใช้กำลังทุกรูปแบบ และลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่ เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจ และความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือ จากหน่วยในพื้นที่ว่า ในวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 หรือเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชา ได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ในพื้นที่ช่องคานม้า จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.กองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา 22 นาฬิการวมเวลาประมาณ 30 นาทีจึงยุติ พื้นที่ที่ 2 พื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลีย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกากองทัพกัมพูชา ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ตามหลักสากล ในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ จนถึงช่วงเช้า ของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่ที่ 3 พื้นที่ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 05:17 นาฬิกาหรือประมาณ 5:17 นาทีตรวจพบ การยิงเครื่องยิงลูกระเบิด จากฝั่งกัมพูชา เข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง นับเป็นครั้งที่สอง ภายหลังจากที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้ และสะท้อนถึงพฤติกรรม ที่ไม่เคารพต่อพันธกรณี ระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการบ่อนทำลาย ความพยายามในการคลี่คลายสถานการณ์ โดยสันติวิธี อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ และความไว้วางใจ ที่ควรมี ระหว่างสองประเทศ กองทัพบก ขอประณามการกระทำ อันไม่รับผิดชอบ ของกองทัพกัมพูชา อย่างถึงที่สุด และขอแจ้งให้ทราบว่า ฝ่ายไทย จะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทนอดกลั้น หลักแห่งสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุด อย่างไรก็ดี หากมีการละเมิดอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกจะดำเนินการตามขั้นตอน ที่เหมาะสม และจำเป็นอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันเพื่อปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนไทย โดยไม่ละเว้น จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอบคุณครับ
Good morning, the distinguished member of the media and all citizens. I'm Lieutenant Colonel Pavina Sribuachum, Army Assistant Army Spokesperson. I'm here today to provide you with the Royal Thai Army statement in English for your general information as follows. As the government of the Kingdom of Thailand and the Kingdom of Cambodia jointly agree to declare a ceasefire to end military clashes along the border area, with the agreement taking effect from 24 hours on the 28th July 2025. The Royal Thai Army affirms that we have strictly adhered to the agreement throughout, having suspended all forms of force deployment and reduced military activity in the area to create opportunities for an atmosphere of peace, mutual trust, and constructive cooperation between both nations. However, the Royal Thai Army has received report from military unit in the area that on the 30th of July 2025, the Cambodian Armed Forces violated the ceasefire agreement once again, with detail as follows. 1. Chong Kanma area, Sisaket Province. At 21:30 hours on the 29th of July 2025, the Cambodian Armed Forces fired small arms at Thai force position, resulting in clashes that continue until 22 hours, when hostility ceased. 2. พระวิหาร area ภูมะเขือ and ห้วยตามาเรีย Vicinity in Sisaket Province. Since 22 hours on the 29th of July 2025, the Cambodian Armed Forces have continually fired small arms while simultaneously employing supporting weapons, including mortars, The Thai side was therefore compelled to exercise its rights under international principles of self-defense retaliation. Firing from the Cambodian side continued intermittently until the morning of the 30th of July 2025. 3. Pha Mo Idang area, Sisaket Province. The Cambodian side detected mortar at the 5:17 hours, clearly entering Thai territory boundaries. The action of the Cambodian Armed Forces on this occasion constitutes a serious violation of the ceasefire agreement, making the second instance since the agreement took effect, and reflect behavior that show disrespect for the international obligation, while undermining efforts to resolve the situation through peaceful means. Furthermore, these actions adversely affect the stability and trust that should exist between the two nations. The Royal Thai Army strongly condemns the irresponsible actions of the Cambodian Armed Forces and affirms its commitment to upholding the highest principle of restraint, peace, and humanity. Nevertheless, should violation continue, the Royal Thai Army will take appropriate and necessary measures decisively to protect the sovereignty of Thailand and the safety of Thai citizens without exception. This statement is issued for general information. Thank you.